ไม่ใส่หมวกกันน็อกคือพร้อมตาย ผู้ป่วยชายนะครับอายุ 35 ปีชาวต่างชาติ มาเมืองไทยมาเที่ยวเชียงใหม่ก็เช่ารถขับมอเตอร์ไซค์เล่นๆนะ คงคิดว่าไม่เป็นไรหรอกไม่ใส่หมวกกันน็อกครับ เกิดอุบัติเหตุมาปรากฏว่าศีรษะนะครับท้ายทอยฟาดอย่างรุนแรง กะโหลกแตกร้าวนะครับยุบไปกดนะสมองนะครับโดยเฉพาะตำแหน่งที่เป็นเส้นเลือดดำใหญ่นะครับ จึงทำให้เกิดมีเลือดคั่งอยู่ใต้กะโหลกนะครับแล้วไปกดเส้นเลือดดำใหญ่เส้นเลือดดำใหญ่ฉีกขาดนะครับจึงทำให้มันตันพอมันตันเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับก็เลยปวดหัวอย่างรุนแรงนะครับ จึงทำให้ต้องผ่าตัดนะครับเพื่อช่วยชีวิตด่วนๆนะครับเคสนี้ เกิดจากอะไรครับเกิดจากไม่ใส่หมวกกันน็อกแค่ เผลอคิดว่าเอ้ยขับรถเล่นในเมืองไม่เป็นไรหรอกหน้าก็เลยกลายมาเป็นว่าเกือบเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่เมืองไทยนะครับเคสนี้ก็ยังดีที่เราผ่าตัดนะครับงัดกะโหลกนะครับขึ้นเพื่อไม่ให้ไปกดนะครับ เส้นเลือดดำใหญ่เพื่อไม่ให้เขาเสียชีวิตแล้วก็เอาเลือดออกจัดเรียงกระดูกให้ใหม่เคสนี้ก็หายกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับ ตอนนี้ก็กลับมาเมืองไทยอีกรอบนึงก็บอกว่าตอนนี้เข็ดละนะครับต้องใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งไม่ว่าจะไปไหนก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะใกล้หรือไกลสุดท้ายก็อยากฝากไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิตกันน็อกก่อนขี่ทุกครั้งสวัสดีครับ